มาอีกแล้วครับเรา
ไอ้ไปไหนวะ
ฮาเล่นำ แลมเปต้าตาม
ตลอด
แล้ว อุ๋ยเราไปไหน
อุ้ยซีวี
เดี๋ยวมา ขอเวลา10 วิแหละ ไหนเมื่อไหร่
เดี๋ยวมึง เจออัตราการฉีก แลมเหลียงมาจอดทั้งกันนะปืนก็ไม่นะ
จะเหลือแล้ว เออทำไม ทำไมเอออ๋อนะ เดี๋ยวเบ้าเดี๋ยว
เออเข้ากันเป็นหมู่เป็นเราของเนี้ย
นี่ครับ
ไปคนละสายเลยอ่ะ
สายฉีก ดุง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  ลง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  โอ้โอ้
โอ้โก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 ้
รอ เรารออุ๋ยอยู่ครับ น่าจะ อยู่ที่ปั๊มเติมน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวยังไงเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ